สิไปกับผู้บ่าวบ่
เออไปกับผู้บ่าวแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวนี้พัฒนานะไปแต่กับผู้บ่าวส่ำน้อยเนาะ
เป็นหยัง
ฮะ
เจ้าหึงบ่
ขอยญาติเขาหลอกเจ้า
มันเขียนข้างๆทุกคนเห็นตาม มันอยู่เนี่ยนี่แล้วก็เอามันซะปกติบ่ได้เอา สบายดีเลยสวัสดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆนะ มื้อนี้ก็โลกหวยอีกคือเก่าทุกคนมาหาการเขียดได้มื้อนี้ เห็นเมื่อวานนี้มามาลองเห็นเขียดน้อยได้หลาย เห็นหมู่เพิ่นเลี้ยงได้หลายเราก็เลยชวนกันมาการอีกมาหาการเขียดน้อยหรือว่ามาเลี้ยงเขียดนี่แหละ มื้อนี้มาบ่หลายมื้อนี้ มาสี่คน พากันขี่รถมาได้ขี่รถมาจอดไว้ โอ้ยนี่เขามาเห็นรถตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งทุกคน จับเอาแบบบ่หักขาเลยไปขังไว้ ยังขังได้ดน นี่มากับพวกน้องนี่ มาบ่หลายคนมื้อนี้ เอ๊ะหลุดมือไปซ้ำ เกาะเตะแถวใบตอง อืม นี่ดิ เปล่าเอง โอ้โหเต้นกับพาทิพเขาคุณนะ ซ้ำบ่ให้แจมวะนี่ ออกซ้ำอยู่บ่ เนาะมันต้องเตะบอลไปตอง โอ้เบิ่งพญาคันขาทุกคน คู่กัน อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นี่ตัวหนึ่ง จังสิผัวกับมีอ่ะเด้อนี่ หรือว่ากับผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละนี่ เฮ็ดหมุงใกล้ๆกันบ่ทีมงานเราเลาะไปก่อนเลย เลาะไปนำก่อน เลาะไปในหิมห้วยเลยทุกคนเลาะจากเขียดน้อยไปทางหิมห้วย ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเราก็ แบบนี้แหละทุกคน หากินมื้อต่อมื้อหากินวันต่อวัน คันบ่หาก็บ่มีกินสิซื้อเราก็บ่มีเงินสิซื้อกินเด้ ชีวิตอยู่บ้านนอกเรา หาพอได้กินใส่ปากใส่ท้องนี่แหละบ่ได้หลวงได้หลายดอก บางทีได้บ่หลายก็บ่ฮอดครอบครัวซ้ำ ก็คือมาลองกุ้งลองหยังก็มันได้บ่หลายเดะ คือมาจับเขียดจับหยังแนวนี้ เออก็ยังสิมาฮอดอยู่เดะ อืม กินเนาะ โอ้ไปจะได้เด้มันนี่เงียบๆเงาๆแท้ เขียดบ่ออกบัดสิมาจับซะเถะแล้วก็ได้
เอาไม่เขียนครับ
มันเมื่อวานนี่นะจับผู้เดียวโขบๆเนาะ อันนี้บ่ได้ค่อยเห็นเป็นสามหรือว่าเขาเหี่ยงไปก่อนบ่ ถ้ามาเด้อโพด มาแต่ว่าสิมาจับเขียดคักๆมันนี่เขียดพัดบ่ออกมันนี่ มันก็เป็นบางมื้อคือกันได้มื้อออกมื้อบ่ออกเขียดก็ได้ บ่แม่นว่าสิออกคุมื้อ มันก็เลือกมื้อออกมื้อบ่ออกอีก ผู้
โอ้ตัวนี้ก็แห้งใหญ่ บุกปมเบิ่งเบิ่งเขียดมันบ่เอา
<laughs> นี่ เหมาะมาก หาดหนึ่งมันก็เห็นตัวหนึ่งนี่ โอ้มีมี ผู้มีแต่เขียดหมูเต็นดงเด่งดงเด่งพุ่นน่ะ เขี่ยให้แต่เขียดไปข่อยก็ได้ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะอะแม่แม่มีอะแม่ อะแม่อุ้ยมันทันเอ้ยทันเฉย แม่สิเขี่ยให้อีพารัดแม่ จับเอาแต่เขียดน้อยดอกนี้ เยอะ เขี่ยเบิ่งเขี่ยไปตอง คือบ่เห็นเต็มบ่เห็นตัง
มื้อนี้เขียดหมู่บ่ไล่เด้อข่อย
เลาะคือ บ่ได้
เห็นกันละเอ้าสิวะ
เห็นจังเอาเลาะเขียดแถวหิม หอยแถวหิมน้ำนี่แหละ
ของว่ามื้อนี้ หันเด้
มาจับเขียดน้อยเนาะ
อืมมาจากเขียดน้อย
เขียดน้อยก็บ่ออกแต่มันโอ้ มันเป็นตาสิพอกินพออยากดอกมันนี่เขียดข้างๆทุกคนเห็นตาม มันอยู่เนี่ยนี่แล้วก็เอามันซะปกติบ่ได้เอา มีแต่ให้น้องเอา เห็นหาหกตัวก็บ่ได้เอา ตัวนี้เอามันซะมันเป็นยางก็สิบ่มักจับมันนะอืม ยางมันติดมือ ล้างยาก โอ้ยดีตัวนึงทุกคน เห็นข้าค้ำมาแล้วนี่ นี่ โอ้ ถึงตัวแดงลง นี่ดิ มือเดียวหักขาก็ยากยากเติบ บ่ฮักบ่ได้แค่เขาทำเพิ่นโดดสิถามไปฟังนะน้องเพิ่นชวนถามไปฟังนะ น้องซะซ้ำหั้นแหละแต่ว่ามื้อนี้ซะซ้ำบ่ได้มาเด้อบัดนี้ มาแต่กับน้องเพิ่น เพิ่น บ่สบายมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้มา มีอยู่บ่ ไปถามไปฟังนะรถเฮา โยเนี่ยโยเนี่ยเขียดหมูติดบ่ไหลบ่ คือนะโอ้ เขียดเอาแต่เขียดหน่อยนี่บ่โอ้ โหเขียดหมูพุ่นน่ะ ไล่ก็บ่ทันอันนี้ทุกคนเลย โอ้ตัวนี้จะมาตัวใหญ่แท้ๆโอ้ โอ้ โหโห ก็เลยบ่จักสิเอาบัดนี้ก็เลยบ่ได้พ่อโต โอ้มีแต่เขียดให้เขียดเต้น เสียงเต้นไปตองเขาแขกเขาแขกแม่นเลยทุกคนมีแต่เขียดแล้วหั่น มีอยู่ประมาณสาวปลายมีอย่างหนึ่งนี่ โอ้ย โอ้ยตื่นเขียดตะปาดบ่แห้งเขียดตะปาดกับเขียดอันนี้ เขินขานะ โอ้จะเป็นเขียดหมูตัวใหญ่พุ่นนะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ตาสะอ่อนเด้ นี่ได้เขียดน้อยตัวหนึ่งนะตั้งแต่มาอันนี้เขียดมีอยู่ว่าเป็นสาว โอ้เขียดหมูตั้งหลายอีหลีเดมี
ไหนท่านไม่สายตา
ไล่บ่ทันมัน ก็เลยบ่ไล่มันสั่นซะ หาเขียดแต่เขียดน้อยนี่แหละ นี่ ตัวมัน ไปบ่ไกลตัวเฮาทำกันเขียดแค่ไปตอง เขียดน้อย โยโยโย ไปเลยเขียดหมู แม่ แม่ เอาแม่มี่เขียดหมูกู เลยตัวหนึ่งไหลบางหนึ่งนี่เขียดหมู คือมาไกลแท้เนาะ ได้เลยตัวหนึ่งนี่คุบทัน สิคุบ สิถ่ายตอนคุบกับบ่ถ่ายได้เด้ต้องคุบแล้วจังถ่าย มันสิบ่ทันมันบ่แม่นหยัง ใหญ่สุดเลยนี่ เอายัดลงกับของ มาสะเจียมผูกกระทบปูหอดผู้ใดหอด อันนั้นแหละ
ไปอีกแล้วนะ
หอดแกะไงเช็ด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  ใส่ได้มา
ไปอีกแล้วนะ
โย่เอาตัวใดละบัดนี้มาหลายทีนี้เอาแม่กลับคืนมี่
พวกไล่สิ เอ้า
เอ้ยลงหัน
เป็นจะน้องนะเป็น
น้องกับน้องน้ำเน่าบัดนี้
ดึกขึ้นมาแล้ว
ผูลงหวยต่อ เนี่ยลงหวยต่อ ถือว่าบ่ทัน โอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่คือกันนี่เอาไหมมี่เอาไหม นี่ลงน้ำซ้ำขึ้นทุกคนเลาะขึ้นเมื่อบัดนี้ เขียดถือว่าบ่ค่อยออกปานใดซ้อมก็บ่ได้ค่อยถ่ายปานใดมาแต่จับเขียดมันบ่ค่อยหลายนะทุกคน วันละโตละได้ก็พอสิได้ถ่ายพอดีกระเทอะนะขึ้นไป คือสิได้อยู่กำหนึ่งนี่แหละ เอ้าอย่างน้อยก็พอได้แกงมื้ออื่นเช้าเนาะครับทุกคนเห็ดตะลออยู่นี่ เห็นแต่หัวนี่ จับแล้วก็เป็นยางแล้วนี่ อืม นี่เป็นไส้ออก เลาะเมื่อจะเห็นอยู่นี่ไง โอ้ยนี่ทุกคนตัวนึง นี่เห็ดอำปามอยู่นี่ นี่อีกทุกคนตัวนึง ตัวที่สาม เพิ่นนางเฮียงกัน สามตัวเลยทุกคน โอ้เจ็บมือเจ็บมือ อืม เจ็ดน้อยทุกคนนี่ เดี๋ยวตะค่ำมันอยู่หิมตัวพังอยู่บนเย็นๆบนซุ่มๆที่แรกเขาบ่ได้เอาเด้เขาก็มาเอาตอนถ่ายเดี๋ยวเขียนค่ะคำ เห็นก็มีแต่ให้น้องเอา พอสิเลาะเมื่อมันบ่ได้จับเอาเบิดเขียดหยังก็ได้
มาพวกเราเปลี่ยนหน้าจอแล้ว
เมื่อบัดนี้ทุกคน
จอกูใส่
เลาะเมื่อแค่นั้นแต่เมื่อก็บ่เฮิงดอกแป๊บเดียว ขี่รถ
หาซื้อไอโฟนเลยบอก ซื้อไอโฟน
เขาขี่รถมาจอดไว้ให้ จอดได้บอนเก่าเลยทุกคนมันเฮามาลองว่านี่แหละ มันจอดรถไทย เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เที่ยงเอาพอได้หลายๆได้หน่อย <laughs> แต่เฮานี่คือสิได้น้อยกว่าหมู่นั่นแหละเฮานี่ พวกสาวคือคือเจ้าสิได้หลายอยู่ดอก
บ่
เนี่ยมันคือบ่ไปซะ
จัก นี่คือจืดได้
<laughs> เชื่อไปตั้งหมดก็ได้
ไปใส่
นี่บ่เคยสองคนโอ้บ่ได้โทรวะนี่เนาะ
นะฮะนะ
บ่พอ
สองคนยังบ่ได้โทรวะนี่ แซ่ของสามี ไม่ใช่ว่าเบาสามีมื้อนี้ โอ้ยจะเป็นเพราะกันบ่ได้เขียดมื้อนี้
โอ้น้ำมัน
แต่อยากหัวค่ะนะ
น้อยยังไงปะทมีอีกนะ อืม
สิเขียดน้อยเด้อ
ก็ไม่เลย
อ่ะคาดไว้จังจ้ะ
ไหลไปเลยขอ
เออ แต่อยู่กำหนึ่งค่ะแหละ
ดีดีดี
เนี่ยบัดนี้ บ่ฝานมันรถสิเบิด <laughs> ฝากบ่ฝากก็เบิดคือเก่าหั้นแหล้วมันสิเบิด
เมื่อแล้วนะโอ้ขับรถเจ้า
เมื่อก่อน มาหอดเฮือนเลยทุกคน แต่ว่าเขียดนี่เริ่มเช้าอะไรสิได้เฮ็ด จักแม่แล้วสิเฮ็ดจะได้อีกบ่รู้นะสุดแต่แม่แหละ ตื่นบ่ทันแล้วคือเก่าแหละก็จะตื่นเช้า สุดแล้วแต่แม่สิเฮ็ด เปิดไฟ อืมได้อยู่กำหนึ่งอยู่ นี่ทุกคน ปกติแกงเทื่อหนึ่ง อ่ะมาดิไปหาอาบน้ำกันด้วยทุกคนอาบน้ำนอนก่อน สบายดีตอนเช้าอีกเทื่อหนึ่งทุกคน กำลังตื่นแต่ตื่นมานี่แม่ไปเลยไปนี่เนี่ยลูก สวัสดีครับ สบายดีเนี่ยบักเฒ่า อารมณ์ดีได้บัดนี้ หายกระตึกคือโคบไหน
ไปยิ้มหน้าจ้า
ขออีกท่านจะเช็ดจะหอน ตื่นมาไหนก็มากินข้าวทุกคนแม่ได้เห็ดไว้เรียบร้อยแต่ว่าเคียดยังบ่ทันได้เห็ดจำค้างไว้ก่อน เย็นตอนแรกหมดเลยจะสิแกงค้างให้ขี้มันคายก่อนอันนี้จะป่นอีกอย่างเนี่ยป่นหนุกบ่ แม่ละป่น แล้วก็พักน้ำเอา กินข้าว เอามาทุกคนมากินข้าวนำกัน มื้อแรกหมดเลยจังสิแกง
แจ้งยัง
แกงเขียดน้อยใช้ผักติ๋ว จำให้ลูกแน่จำปอนลูกแน่
ไปกับผู้บ่าวปะ
เออไปกับบ่าวๆแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวนี้พัฒนานะไปแต่กับผู้บ่าวส่ำน้อยเนาะ
ไปแล้วนะเราไปไปกับคนบัวเขาเมื่อยไปแล้วก็ผู้สาวกันเนาะ
อ่ะ
ไปกับผู้บ่าวผมหน่อยแต่ว่า
ไอ้หาไปแต่กับอ๋อเนาะ
เมื่อยไปยังมากับผู้สาว อะไรอย่าง ฮะ เป็นยัง
ฮะ
จะหึงบ่
พยานเขาหลอกเจ้า
จักจักสิเอายังไงเขาเหรอ
ไปสงสารไปสงสารเขาหั่นนะ
บ่ พวกเรา จะหน่อยนี่เยอะมากเลยแจ้งกินเลยบ่ได้ทุกคนมันแยะเขาต้องค้างก่อนจะขึ้น ต้องขึ้นแห่งดีมันค่ายขี่มันออก
เขาก็เจียวเป็นหมูแซ่บ
ข่อยกินข้าวกับเจ้าจะให้หมดคือคืนแต่ผู้แต่ผา เขาบ่มักอยู่กับเจ้า
คือไปลงมาหาข่อยคือเก่าค่ะคือว่าบ่ไปเลย
แล้วกินหอดลูกนี่แหละ
อืม
เห็นบ่ลูกยังกินหอด
หน่อยแม่ก็ว่านะ
ยังบ่เห็นเจ้าเลยครับ เพราะว่าอยู่เฮือนไปยัง หาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็บ่าวสักหน่อย ก็เป็นไปเห็นแล้วค่อย ยังคลิป
บ่
อืม
เฮ็ดได้เสียงรู้ทางไปไม่จะผู้บ่าวส่ำน้อยพาไป บ่าวเฒ่าไม่อยากไปนะไปเดินน้ำผู้บ่าวเฒ่าเจ้าก็เพราะนั้น ให้สว่างกันนะอันนี้กำไรชีวิตเด้ อีหยังเหือคือมันหมิ่นเลย
ไม่ใช่
ไปชิเมาอะไรไปชิหวาน
ถามอีแม่ดิอะไรจะได้ไก่บ่
ไก่บ่มีนดิ บ่สบายกินผู้เดียวเพิ่น เกี่ยงตับเดี๋ยวมัวแต่สิไปปีกอันสะโพกไก่ขาไก่ที่จงไว้ว่านนี่แหละ หันไปตอนนั้นบ่สบายกินเบิดแล้วกำลังปีก ขาไก่ ปีกซุปแล้วแต่หนังมันทุกคน จะออมลืบเอาหนังมันมากินก่อน ส่วนชิ้นมันทันได้สุกกินถา บ่สบายเพิ่นอิ่มเลย คืออิ่มบ่เฮ้ย เออคือซื่อหรอก
ฮะ จะกินหรือเปล่า
กินปลาข่อยจนเบิดเนาะข่อยไปปีกหันทางนี้
เอ้าจะว่าจะบ่อยากเนาะ
อืมจะพอถึงดูกว่านี้บัด
เป็นยังไงป้อนพ่อเนี่ย
อือเหงาเหรอ
ป้อนหมดเลย แกงพ่อมันนะ ใครจะไป ในนี้
ป้าให้มันปากก่อน
ป้าป้อนมาเอามาแม่งเลย
มา
อืม
มามา
เอาเออเออ เอา อืมมันง่วงเคยทุกข์ถูกป่ะ
ลูกยังเหรอ
อ้าวใจมาออกใจมันขวง
อืมที่ไหนสิข่อย
ก็จี้อะไรให้ก็หอก
เดี๋ยวทุบเอาถั่วไปใหายมันให้ก็ห่อ
พู้นแหละบัดเฮาหมูเกียพู้นแหละเฮาจั่งสิมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งหรือว่าแกงนะเพราะว่ามี เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดเมนูอิหยังกินนะเขียดนะ บัดนี้สาวอ้อมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคนโอเคเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะอาจสิบ่ยาวปานใด สาวอ้อมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมจะได้ก็ถ่ายติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน